ซี้นั่นเขาเอิ้นบ่ไหว เลาใจแข็งเลาบ่ยอมเอาหยังใส่ร่างกายเลาเข้าใจบ่
อืม อืมอืม
เลาคือสิแบบสมเพชเจ้าของป๊าดกูคืออิหยังซี้นะ
อืมอืม
ก็เลยว่าพ่อต้องใส่เด้ว่าซั้น ถ้ามันดีกับพ่อพ่อก็ต้องใส่ต้องเฮ็ด อืมว่าซั้น คันมันบ่ไหวอีหลีพ่อสิใส่ว่าซั้นฉันก็เลย LINE ไปบอกไอ้โคเพิ่นดื้อเพิ่นบ่ยอมใส่
ใส่อะไรอ่ะ
ใส่
ท่อหายใจ
เออก็ว่าเออมันใส่แป๊บเดียวหนึ่งดอกพ่อ
อ๋อ
มันก็บ่ได้อึดอัดหยังดอกน้อยๆหนึ่ง
พ่อหายใจพ่อหายใจสบายเขาก็ว่าซี้เนาะ เพิ่นเห็นผู้อื่นแล้วเพิ่นยังบอกว่าโอ้กูสิบ่ยอมมาใส่แบบบ่แม่ใส่แบบนี้เด้อเพิ่นเคยเว้านะ
ก็บ่ต้องใส่ครอบตัวเนาะใส่แต่แค่แบบตรงนี้ซื่อๆอืม
เออแบบของเธอน่ะแง่เข้าหูดังซื่อๆ เขาก็มาเตรียมไว้ให้เลยเดะน่ะ
บ่
เออว่าเอ้า
แล้วเพิ่นยอมใส่บ่
บ่ พ่อว่าบ่ใส่ว่าซั้น ก็เมื่อกี้หมอก็บอกเปียกก็บอกหมอแล้วว่ามื้ออื่น11โมงเด้อครับหมอ ผมจะพาพ่อออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ไปหนองคายต่อ ออกจากบ้านเราแล้วก็ไปหนองคายเลย ไปหนองคายจักหมอเขาสิว่าจั่งใดบุอีคุณนายยังไปไสแล้วนี่
นอนสิมาซักผ้าฉันก็ดูว่า พี่นกแค่ชุดสองชุดไม่ต้องซักหรอกมันเปลือง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่นกซักมือก็เดี๋ยวมาปั่นกัน
อืม
ไม่เป็นไรกัน
อืม
ไม่เป็นไรอีหยัง
อืม
เลยบอกว่าฝากบอกพ่อด้วยนะว่าไม่ได้ไปนะปันปันเรียนออนไลน์ถึงบ่าย 3ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรของพี่นกเนี่ยแค่ให้บอกพ่อเฉย
อืม มันเว้าอิหยังนี่กระแทกมันคืนแล้วนะเธอมันบ่ค่อยกล้านำฉันตั่วฉันใส่แรงๆโลดตั่ว
อืม
ฉันบ่ค่อยอันนั้นน่ะ
มาอีกแล้วบอกเที่ยวมาเป็น10รอบ
อืม เออเปียกว่าไปพู้นน่ะเปียก ไปพู้นน่ะก็ยังบ่จักไปไสว่าซั้น
นอนไปเมากับคนนั้นคนนี้เห็นไหม
อืม
มานี่ก็บ่เห็นเลขอีหยัง
ฉันเห็นผ่านตลาดซุมื้อซุมื้อจักผ่านไปอิหยัง
อืม เมื่อวานนี่ก็ขี่อ้อมไปพุ่น
เอออ้อมีหั้นล่ะซุมื้อฉันไปตลาดน่ะเห็นหล่อนซุมื้อ
อืม เจ้าก็ว่าพักใช่ไหมคันเจ้าเมื่อย
อืม
เมื่อยก็นอนเห็นนอนแขกไปก็นอนบ่ลูก
แม่เหลือกี่นาทีอะ
อืม
แม่
แทนที่คนเข้าไปสินั่ง
อืม
ลุกขึ้นมานั่ง นอนห่มผ้าเฉยอือ ส่งก็ฮัดติ้ง
อืมก็ตอนแรกพ่อเข้าโรงบาลน่ะเดะ
พ่อก็สิมักซะเนาะ
ฉันไปหาพ่อน่ะ พ่อยังบ่ได้เว้าหยังอีนี่ตอบเองหมดเลยจนฉันจาดใส่พุ่นน่ะเฮ้ยฉันว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม อืม
ก็ให้พ่อเพิ่นเว้าแหน่เป็นหยัง
มักลวงอะนะคนอื่นมาถามพ่อคือกันเนาะก็เป็นซั่นล่ะ
เออ ฉันก็ว่าจั่งซี้เฮ้ย ก็ให้พ่อเพิ่นเว้าแหน่เป็นหยังถามพ่อเดะนี่บ่ได้ถามเจ้า
อืม อืม
ขอโทษค่ะว่าซั้น
อืม
มันต้องจั่งซั้นตั่วเธอสิไปอันนั้นบ่ได้ดอกคนแบบนี้
นอนก็ยังว่าเป็นคนอื่นนี่นะ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรว่าซั่นอืมไม่เป็นไรอะไร
ฉันเลยว่าผีบ้าซั้นดอก เปียกมันก็รำคาญพอตายแล้วมันบ่อยากเว้าต่อหน้าพ่อซื่อๆ ฉันว่าพ่อเพิ่นก็บ่ได้อิหยังดอกเพิ่นอยากเอามาเป็นข้าทาสบริวารซื่อๆเธอ
เมื่อวานนี้ก็ไอ้ป้อมเอาเงินให้เท่าไหร่บุ
เปียกให้ซุมื้อเดะน่ะมื้อละ100 เดะน่ะเธอ
อืม
มื้อนี้ก็ซื้อข้าวไปให้ก็บ่กินก็ขี่รถจะไป
เนาะอืม
หากินข้าวว่าซั้นเอ้า
บ่ต้องซื้อให้หล่อนดอก
เปียกแล้วเรา ก็เลยว่าเปียกแล้วรู้บ่นี่ว่าเปียกซื้อข้าวนี่ ซื้อข้าวมาให้นี่ ก็สิเห็นอยู่ตั่วก็เห็นวางอย่างก็บอกอยู่เนาะว่าซื้อข้าวมาให้ก็บอกว่า เดี๋ยวจะไปหาซื้อกินข้างนอกว่าซั้น ฉันส่องเบิ่งในกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วน่ะมีแต่นมกับขนม
เราออกมาเมา
เปียกว่าเออไปโดนๆแล้วล่ะแฮ่งดีว่าซั้น มันต้องถูกด่าตั่วเธอแบบว่าจากไปจั่งซี้น่ะ
อืม
โอ๊ยสิได้พอสิได้ซื้อหยังกินเธอแต่เมียเรายังไปซื้อไปให้เนาะ
ก็ยังว่าเมายังว่าไปเมา
บ่ต้องไปให้ซุมื้อซุวันดอก มื้อนั้นฉันก็ให้ไป200แล้ว ไอ้โก้ก็ให้อีก
อืม
เฮ็ดแบบคือจั่งเจ้าของเป็นคนภาคกลางผู้ดีจั่งซี้นะ สไตล์หล่อนน่ะแบบเธอสังเกตไหมเวลาเว้าอิหยังก็สิเป็นคือจั่ง สไตล์คนผู้ดีหยังเว้าหยังซี้น่ะ เสียเส้น เลยรำคาญเห็น
ไอ้โกมันวางได้เด้อ
เพิ่นก็เลยบอกว่าเออก็ เอาตามใจพ่อเลาว่าซั้นเลาบ่อยากใส่ก็บ่ต้องใส่ ก็เลยว่าพี่โก้เพิ่นก็บ่มี
ปานครูไลน์มาหรือยัง
ฉันก็เลยว่า
11 โมงแล้วเด้อน่ะ
พี่โก้เพิ่นก็บ่มีเงินเลยหมูก็ขึ้นอีกเดะนี่เธอสันคอขึ้นมาเป็นโลละ200พู้นน่ะ
ป๊าดเธอได้กำไรอยู่หว่าทั้งผักทั้งน้ำจิ้ม
อืม
คันอันนี้มันก็ต้องกับราคาขึ้นแล้ว
บ่ ถ้าฉันไปซื้ออยู่ท่าบ่อนะเขาก็รับมาจากห้องเย็นอีกเทื่อหนึ่งเขาก็ต้องบวกราคาซี้ บัดนี้ห้องเย็นน่ะ มันบ่มาบัดนี้ฉันก็หาเขาสิโทรไปที่บ่มาเพราะหยังเพราะเรายังบ่เคลียร์บิลเขาเธอ
อืม
บิลหลายหลายฉันน่ะ เป็นหนี้หนี้หลายเดะหนี้บ่แม่นบ่มี ฉันก็บอกผัวเดะว่า อั่น คันสิเฮ็ดน่ะฉันบ่มีเงิน ก็เอาที่ไปไว้ให้แหน่เลาก็ว่าบ่อยากให้เปิ้นเป็นหนี้บักห่ามึงเอ๊ยกูเอามาลงทุนมันก็ต้องเป็นหนี้แหล้วเนาะนิดเนาะ
ไม่ครูแค่อธิบาย
ฉันจนขี้คร้านเว้าก็ว่าเออกูสิถูๆ
กันก็อ่าน
หลังจากข้อความนี้
ไถๆไปจั่งซี้ล่ะไป
ห้าม
ว่าโอ๊ยตายละ
ส่งตอบครับ
คันมันบ่มีบักโควิดน่ะมันก็บ่เป็นหยังดอกเธอ
ห้ามส่งตอบรับค่ะ ครับ ครับ
โควิดมานี่เป็นหมดนะอีนายแม่บ้านเมื่อกี้แล้วเขามาเฮ็ดความสะอาดเนาะ
หรือสติกเกอร์ ใดๆทั้งสิ้น ถ้าส่งครูจะโทรหาส่วนตัว
40 คนน่ะ ทหารเอามากองกันไว้อยู่ตรงชายแดนน่ะ
ทันที
อืม
เชียงใหม่ จักคนเป็นคนบ่เป็นเล่นอยู่บ่อน
อืมติดอีก
ตายซะก็บอกว่าต้องเอามันมาหรอกมันตายอยู่หั้นล่ะ โคตรแม่มึงเอ้ยมึงบ่เล่นมึงสิตายบ่ซั้นดอก
อืม ส่วนมากติดก็ติดกับพวกเล่นน่ะนะ
แล้วบัดนี้อันบ้านเฮาน่ะหม้องใดที่ว่ามันเป็นพื้นที่สีแดงแม่นบ่พื้นที่เสี่ยงปิดมันไว้ก่อนเลยคืออย่างบ้านเธอเนี่ยโซนบ้านเธอก็ปิดมันไว้หั่นล่ะ
มื้อนั้นคืออั่นเห็นผู้ใดเว้าว่า
ปิดมันไว้ก่อน
บ้านอิหยังตรงทบน่ะ
บ้านทอน
เออมีคนติดบ่
แล้วเป็นหยังสั่งหยุดซั่น
จักฉันก็บ่รู้คือกัน
ก็สิมีข่าวที่ตัว
บ้านอิหยังวะบักเอกว่าอยู่
สั่งหยุดจักมื้ออะ
ซอยที่แยกเข้าไปขวามืออยู่ตรงโรงบาลนั่นน่ะบ้านอิหยังบ่แม่นบ้านทอนบ้านอิหยัง อิหยังบุล่ะชื่ออิหยังบุ มันว่าน่ะ
อืม
คือว่าได้ยินข่าวว่าซั้นแต่มันเว้าหลายมื้อแล้วเดะ
อืม วันนี้หยุดจักมื้อแล้วนี่ปอเปีย
ห้ามื้อก่อนครูว่า
อืมอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลย
ขี่ไปฮอดไปรษณีย์ว่าซั้นเขาอ่าน LINE กัน
แสดงว่าอั่นต้องมีข่าวฉุกเฉินมานี่ครูถึงได้สั่งปกติแล้วครูจะสั่งตั้งแต่เสาร์อาทิตย์เลยเด้
แม่นต้องสั่งแต่วันศุกร์แล้วคันสิปิดน่ะ
อืม ดีแล้วล่ะปิดโลดแล้วให้มันมาเรียนแบบนี้เอา ถ้าเขาเป็นมาน่ะ
คันครูสั่งจั่งซี้แล้วแสดงว่าอีกยาวเพราะว่าปอเปียะบอกว่าครูให้โหลดอิหยัง
มันสิบ่ได้เรียนเด้ อืม
Google อิหยังบุล่ะ
อืมคราวที่แล้วนี่
Google Play
อืม
อืม
เพิ่นก็เรียนนั่นเดี๋ยวพี่เปียกก็ได้มาเรียนกับปัน